ค่ะ ต่อเป็นของชาวต่อไปเป็นของชาวราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ เอ่อ จะเกิดอะไรขึ้นในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ของชาวราศีกันย์เปิดเลย ชาวราศีกันย์เขาบอกว่าชาวราศีกันย์ อารมณ์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ หรือการงานนี่อาจจะได้มาแบบฟุกๆ อาการงานไม่ได้อยู่กับที่อาจจะต้องการต้องเดินทางบ่อยนะคะ เขาบอกว่าอย่าเครียดนะคะ ของชาวราศีกันย์ เป็นผู้ที่มีความเมตตานะคะ มีความเมตตาสูงนะคะ อาจจะต้องมีปัญหาด้วยเอ่ออาจอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะมีปัญหาตามมาด้วยเพราะความที่เราเป็นคนมีเมตตานะคะ จิตใจดีนะคะ อของชาวราศีกันนี้นะคะ เดือนมีนาคมนี้อาจจะมีการเกณฑ์การเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณไม่ต้องคิดมากนะคะ ให้ใช้สติ ให้ใช้สตินะคะ ใช้สติในความเอ่อในความคิด แล้วก็ใช้ความดีของคุณ เอ่อใช้ ในทุกๆเรื่องนะคะ เขาบอกว่าคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ของชาวราศีกันย์ นะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ของชาวราศีกันในเดือนมีนาคมนี้นะคะ มีปัญหาอะไรทักแชทถามส่วนตัวได้นะคะ